สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสินค้าเป็นคีมย้ำหางปลา YQK สามร้อย นะครับโปรดรับชมคลิปและวิธีการย้ำหางปลาได้เลยครับ
คีมย้ำหางปลาไฮดรอลิก YQK สามร้อย เป็นเครื่องมือช่างไฟฟ้าที่ใช้สำหรับอัดย้ำหางปลาเปลือยและสลิป เชื่อมสายไฟขนาด สิบถึงสองร้อยสี่สิบ ด้วยระบบไฮดรอลิกแรงอัดสูง ช่วยให้การเชื่อมต่อสายไฟแน่นหนา กระแสไฟไหลผ่านได้ดี ปลอดภัย ลดแรงการทำงาน และใช้งานได้สะดวกทั้งในที่แคบหรือที่สูงด้วยหัวหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ประโยชน์และจุดเด่นของคีมย้ำหางปลา YQK สามร้อย หนึ่ง ช่วงการย้ำกว้าง รองรับขนาดหางปลาและสลิปตั้งแต่เบอร์ สิบ จนถึงเบอร์ สองร้อยสี่สิบ สอง ระบบไฮดรอลิกประหยัดแรง ใช้แรงกดน้อยลงในการย้ำสายไฟขนาดใหญ่ ให้แน่นหนา ทำให้งานเสร็จไว สาม คุณภาพการย้ำสูง หัวย้ำหกเหลี่ยม สร้างการบีบอัดที่แน่นหนา ป้องกันสายไฟหลุด และลดความร้อน สี่ ออกแบบมาเพื่อความคล่องตัว หัวคีมสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อให้เข้าถึงมุมที่ยากลำบาก และมีระบบวาล์วตัดอัตโนมัติเมื่อแรงดันเกิน ห้า วัสดุแข็งแรงทนทาน ตัวคีมทำจากเหล็กกล้าคาร์บอนสูง ทนทานต่อการใช้งานหนัก หก ใช้งานง่ายและสะดวก พกพาสะดวกและมักมาพร้อมกล่องจัดเก็บ แข็งแรงทนทาน คีม YQK สามร้อย เป็นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับช่างไฟฟ้ามืออาชีพ ที่ต้องการความรวดเร็วและความแม่นยำในการย้ำสายไฟ
ครับสำหรับชุดนี้จะเป็นชุดคีมย้ำหางปลา YQK สามร้อย นะครับ ซึ่งจะบรรจุในกล่องอันนี้นะมานะครับ เปิดมาภายในนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวตัวคีมย้ำตรงนี้จะเป็นหัวย้ำขนาดต่างๆ ตรงนี้จะเป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ตรงนี้สำหรับ ใส่หัวย้ำขนาดต่างๆนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกสามารถถอดได้ที่เดือยตัวนี้นะครับ ถ้าจะย้ำหางปลาขนาดไหนก็เลือกย้ำหางปลาตามขนาดที่เรามีให้ไว้นะครับสำหรับ หางปลาที่จะใช้เราใช้ได้เบอร์สิบหก เบอร์ยี่สิบห้าเบอร์สามสิบห้า เบอร์ห้าสิบเบอร์เจ็ดสิบเบอร์เก้าสิบห้าเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบ เบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจนถึงเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับ ทั้งชุดมันเรามีให้หมดแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นชุดซ่อมโอลิงและคู่มือการใช้งานนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เผื่อกระบอกรั่วเราสามารถนำโอลิงไปเปลี่ยนได้ ครับสำหรับนี้จะเป็นส่วนประกอบของกระบอกคีมย้ำหางปลาไฮดรอลิก YQK สามร้อย นะครับตรงนี้จะเป็นด้ามจับ ตรงนี้จะเป็นด้ามโยกนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ปิดเปิดน้ำมันนะครับ ตรงนี้เป็นแกนสลักปลดล็อกนะครับเวลาจะเปลี่ยน หัวหางปลาดึงตรงนี้ออกมานะครับตรงนี้จะมีแหวนล็อกเราไม่เราไม่ได้ใส่ไว้นะครับ ดึงออกมาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวย้ำขนาดต่างๆเราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ ดึงออกมานะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับ ครับต่อไปจะเป็นวิธีการเปลี่ยนหัวย้ำหางปลาเพื่อทำการย้ำสายนะครับของเดิมเราใส่เบอร์หางปลาเบอร์ยี่สิบห้าไว้นะครับ วิธีการเปลี่ยน ตรงนี้จะมีเดือยสลักล็อกนะครับ เราดันอันนี้ออกมา ก็ดึงตัวนี้ออกมา แล้วเราก็นำหัวย้ำขนาดต่างๆที่เราจะย้ำใส่เข้าไปนะครับอันนี้ตัวอย่างเราทำไว้ที่เบอร์เจ็ดสิบนะครับ ทำการล็อกสลัก ด้วยความแน่นหนา เวลาย้ำอันนี้หางปลาเบอร์เบอร์เจ็ดสิบที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ และเวลาโยกเราจะต้องโยก วิธีการโยกเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับต่อไปนี้สำหรับเป็นวิธีการย้ำหางปลานะครับตรงนี้จะเป็นการโยกนะครับตรงนี้จะเป็นด้ามจับตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดน้ำมันนะครับเราต้องปิด ปิดวาล์วน้ำมันก่อนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นหัวย้ำ ทำการโยกแบบนี้นะครับ หัวย้ำจะค่อยๆเลื่อนเข้านะครับ ถ้าเราหางปลามาใส่ไว้ตรงกลางตรงนี้ หัวย้ำจะค่อยๆบีบหางปลา ให้แน่นนะครับ ครับเรา โยกไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่า หางปลาจะโดนบีบจนแน่นนะครับ พอสุดแล้วมันจะกดไม่ลงนะครับอันนี้ได้ทำการย้ำแล้วนะครับหางปลาจะถูกบีบเข้ากับสายไฟนะครับแต่นี้เราไม่ได้ใส่สายไฟให้ดูนะครับ ส่วนวิธีการคลายดึงออกนะเอาออกนะฮะ หมุนตัวนี้นะฮะ แกนตัวนี้จะหดลงนะครับ นำหางปลาออกมานะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแนะนำสินค้าคีมย้ำหางปลา YQK สามร้อย และวิธีการใช้และวิธีการเปลี่ยนหัวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไร โปรดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ